ประเทศสวีเดนถึงแม้ว่าจะจัด ว่าเป็นประเทศที่การปกครองราชอาณาจักรมีกำลังทหารที่ค่อนข้างน้อยจำกัด ยังถูกจัดให้เป็นประเทศ ที่ติดอันดับที่ 25 ในโลก เหนือกว่าเดนมาร์ก แอฟริกาใต้และอาร์เจนตินา ในเรื่องนี้ สวีเดน มีคนทำงานอย่างเข้มแข็งในระบบ ทหารคุ้มครองแผ่นดิน จำนวนทั้งหมด 38,000 คน รวมชายหญิง เป็นผู้ผลิต เครื่องบินรบชนิดต่างๆและมีเครื่องบินรบชนิดต่างๆไว้ครอบครองมากพอสมควร มีรถถัง ติดอาวุธเพื่อใช้ในสงครามจำนวน 121 คัน มีรถยานเกาะทหารจำนวน 3,371 คัน มีเรือรบชนิดต่างๆตลอดจนเรือดำน้ำจำนวน 316 ลำ มีงบประมาณจำนวน 70 พันล้านสวีดิช ครูนูหรือเงินสวีเดน คิดเป็นเงินไทย 210 พันล้านบาท กับกระทรวงกลาโหมและกับกองทัพสวีเดน